ครับในวันนี้นะครับผมเองนั้นก็ได้รับการประสานจากทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนะธรรมสถานสัตหีบนะครับ ว่าได้มีเต่า ยังไม่ทราบชนิดนะครับเป็นน่าจะเป็นเต่าน้ำจืดขนาดใหญ่ มีสภาพที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ และวันนี้นะครับผมเองนั้นก็ได้รับการประสานจากมูลนิธิสว่างโรจนะธรรมสถานสัตหีบนะครับว่าได้มีการพบเต่าขนาดใหญ่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเต่าน้ำจืดนะครับได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้ยังไม่รู้จะหาวิธีเช่นใดในการให้การช่วยเหลือเต่าตัวนี้ ซึ่งในเบื้องต้นนะครับผมเองได้เดินทางมาที่มูลนิธินะครับเพื่อดำเนินการมาดูเต่าตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะหาทางช่วยเหลือเต่าตัวนี้ให้ได้มีชีวิตรอดปลอดภัยกลับไปอยู่ตามธรรมชาติดังเดิมนะครับส่วนเต่าตัวนี้จะเป็นเต่าอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวพี่ เอกเต่าอะไรพี่
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
มันจืดมั้ง
เบื้องต้นเต่าตัวนี้มายังไงครับ
ประชาชนก็เอามาส่งอ่ะ
ประชาชนเอามาส่งให้
ใช่
ขอดูได้ไหมพี่เป็นอะไรพี่ยกให้ดูหน่อยเนี้ย น้องโดนอะไรครับพี่
เหล็กเสียบ
แป๊บนึงนะฮะ คือตอนนี้โดนเหล็กเสียบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วจะรักษาน้องยังไงพี่เบื้องต้น รักษาได้ไหมฮะ
อ่ะดึงออกไม่ได้อ่ะ
ดึงออกไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมรับต่อเลยนะพี่เอาไปต่อให้ที่มูลนิธิเอที่
ครับ
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะครับพี่ชูน
ครับ
โอเคครับ แป๊บนึงนะพี่ขอดูหน่อยนะ น้องโดนอะไรเสียบตรงไหนอะพี่
เนี่ยครับ
เสียบเข้าในตัวเลยครับ
ใช่ครับ
เหล็กฉมวกอะครับ
น่าจะเหล็กยิงปลาเปล่า
อือฮึแป๊บนะ แป๊บนะขอดูหน่อย อ่ะพี่เดี๋ยวเอาท้ายรถเลยพี่
ไปอ่ะไปถือไป
อ่ะพี่ น้องอยู่ได้พี่
ได้
ได้ปะ
ฮะ
ซึ่งในตอนนี้นะครับผมเองนั้นก็ได้รับน้องเต่าซึ่งผมเองยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเต่าพันธุ์อะไรแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเต่าบก นะครับตอนนี้น้องนั้นได้รับบาดเจ็บน่าจะเป็นถูกเหล็กฉมวก แทงเข้าที่บริเวณหน้าอกด้าน ด้านขวานะครับบริเวณใต้ราวนมด้านขวาของน้องนะครับหรือว่าบริเวณแขนขวาตอนนี้เหล็กนั้นมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้นะครับ น่าจะเป็นเหล็กฉมวก โดยชาวบ้านนั้นได้ให้การช่วยเหลือเต่าตัวนี้เอาไว้ และก็นำมาส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธินะครับ สว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ หลังจากนั้นผมเองก็ได้เป็นผู้ที่รับการประสานต่อในการที่จะนำน้องเต่าตัวนี้ ที่กำลังได้รับบาดเจ็บตอนนี้ส่งมอบให้กับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ เพื่อที่จะทำการผ่าตัดรักษาเต่าตัวนี้ให้ได้น้องนั้นได้มีชีวิตรอดปลอดภัย กลับไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติดังเดิม ตอนนี้ผมเองนั้นก็กำลังเดินทางไปยังศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับ เพื่อส่งมอบน้องให้กับ ทางกองทัพเรือดำเนินการต่อไป อดทนหน่อยนะลูกนะ พ่อรีบขับรถให้แล้วนะลูกนะ อดทนหน่อยนะครับ อดทนไว้นะลูกนะ สู้ๆนะ สู้ๆนะลูก จะถึงมือหมอแล้วนะครับ อดทนนะลูกนะ ไม่ดิ้นนะลูกนะ จะได้ไม่เจ็บนะ ครับครับลูกรู้แล้วรู้แล้วลูกปลอดภัยนะลูกนะ พ่อมาช่วยนะ พ่อได้ไม่ได้มาทำอะไรหนู นะครับ อดทนหน่อยนะ อดทนหน่อยลูก พ่อจับคว่ำไม่ได้นะลูกนะ เดี๋ยวมันจะเหล็กมันจะโดนหนูเยอะมากไปกว่านี้นะลูกนะ ใครทำหนูแบบนี้ลูกหื ใครใจร้ายจังลูกหื เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่รับน้องมาประมาณสิบอ่าสิบกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งมอบน้องให้กับ ทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับ ให้กับทางพี่ทหารได้ดูแลน้องต่อ บอกเขาดิ
เอาเต่ามาส่งค่ะ
อืมเอาละครับ นี่น้องทหารมารับแล้วนะฮะ โอเค thank you หนุ่ม ถึงแล้วนะลูกนะ ถึงแล้วลูก โอเค อึ๊บ อึ๊บ อืม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ <laughs> อ่า อ่ะหนูหนูเปิดประตูลูก เปิดประตูเลย ก้อยเปิด เปิดได้ไหม มันล็อก อ่ะ เปิดหรอ อ่ะ โอเค อ่ะ อุ้มให้น้องทหารเลย ให้ให้น้องให้น้องจับไปก่อนดีกว่า เพราะว่ามันมีเหล็กอยู่ครับน่ะ เหล็ก ให้น้องถ่ายไว้ก่อนอ่ะก้อยส่งมอบให้กับน้องก่อน อ่าโอเคครับ ปึ๊บ โอเคครับ
พี่นี่เต่ามีเจ้าของไหมพี่
ไม่มีครับพี่เป็นเต่าที่ชาวบ้านช่วยมาแล้วก็เอามาให้กับทางกู้ภัยกู้ภัยก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงพี่ ก็เลยกลัวน้องจะไม่ไหวอะครับ เป็นเต่าเป็นเต่าธรรมชาติครับพี่ ครับ